สวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายครับแฟนรายการช่องเจกมาเสะผมเจกมาเสะครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับใกล้ๆสิ้นเดือนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปแก๊งผมนะเพิ่งตื่น ครับเสียงก็จะแตกๆหน่อยครับเพิ่งตื่นพอดี ก็ เดี๋ยวนี้เราออกไปล่อไอ้คางดำนะครับยิงแม่งให้ตายหายหมดครับพวกนี้เอเลี่ยนครับ หลวงก็บอกมาแล้วพวกนี้เอเลี่ยน เดี๋ยวจะยิงทิ้งด้วยไม่เอาขึ้นด้วยนะครับแม่งโล6 บาทเอง ซ้อมมือแล้วกันถือว่าช่วยชาติ กระสุนนี้ผมไม่เคยยิงเล่นเลยจะมาลาม่าว่า สงสารสัตว์อะไรไม่ใช่ครับถือว่ามันทำลายชาติครับ ผมแม่งทหารเก่า เดี๋ยวออกไปล่าพวกมันหน่อย นะครับช่วยชาติเจอกันข้างนอกครับผม เจอกันครับ
เที่ยวนะครับ โอ้โหน่ารักเชียว ฝนพรำๆเงี้ยตีปลาสนุกนะครับเนี่ย โอ้ สวัสดีครับได้เยอะยังครับ
ยังเลยเฮีย
มาแต่เช้าเหรอครับเนี่ย
ครับมาแต่เช้าแล้ว
หรือตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ใช่มาเมื่อเช้านี้
เช้ามืดเหรอ
ครับ
หมานๆครับผม
เริ่มกันเลย
หมานๆครับ
ครับครับ
ไปครับเพื่อนๆไปพาเข้าไปดูข้างในนะครับแก๊งเราอยู่ข้างใน สวัสดีครับ หมานๆนะพี่ ส่วนใหญ่มาตรงนี้ก็จะเป็นปลาเนี่ยนะครับคางดำที่เรามายิงกันนะครับ ไป นานๆทีได้เอาไม้เซลฟี่ออกมาครับงี้ โอ้ทางขี่ยากเว้ย ไปได้วะ ได้กันเยอะยังครับ หมานๆครับผม อ๋อนี่แก๊งตีปลาเพียบเลยนะครับเช้านี้ ใหญ่หน้าขาวมานะครับ ป้ายมาทันทีเลย หรือมานานแล้วไม่รู้ผมไม่เห็น ไปดูนะครับ บ้านเจกสวยไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับไอ้หน้าขาวมาหว่านแหอย่างเงี้ยนะครับ นี่ หุย ข้างในเหมือนเขาจะไม่ให้เข้ามาแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นมีแก๊งเจกเลย โอ้ พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามนะครับของธรรมชาติบ้านเจกนะครับผม ไปกันนะครับเพื่อนเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวไปทะลุนู้นเข้าวัดหลวงพ่อโตกราบหลวงพ่อโตทิ้งเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับเพื่อนเรา ฝนลงด้วยนะครับกล้องมันสู้ไม่ไหวเลยครับแม่งโทรศัพท์ก็แตกครับ ยามเช้าบ้านเจกสวยงามทีเดียวครับผม ก็มีเวลาก็แวะมากันนะครับ วันนี้มันฝนตกนะครับฝนตก จริงๆอ่ะบ้านเจกอ่ะต้องบอกงี้นะครับไอ้เรื่องไอ้คางดำอ่ะ บ้านเจกอ่ะมันเป็นทางประตูน้ำสุดท้ายแล้วอ่ะครับมันเป็นแบบทางที่มันจะไปออกลงทะเลอ่ะครับ ทีนี้ว่าพอประตูน้ำมันปล่อยมาปล่อยมาปลามันก็มาทางนี้ใช่ไหมครับ ปลามาอย่างงี้ ปลามาทางนี้ปุ๊บมันก็มากระจายอยู่ในนี้ครับในเนี้ยแล้วคนทางเนี้ยเขาเลี้ยงกุ้ง เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมเขาเลี้ยงกุ้งอ่ะเขาปล่อยลูกกุ้งไปอ่ะแล้วปลาพวกเนี้ยมันไป กินลูกกุ้งเขาอ่ะ ซึ่งข้างในอ่ะเป็นวังหมดเลยนะครับที่พ่อเจกก็จริงๆมันเป็นที่พวกที่วังนะครับข้างในอ่ะตรงข้างในอ่ะพระรามสองมันเป็นทะเลครับผมเขาเลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยถึงวัดหลวงพ่อโตแล้วเดี๋ยวเราเข้าวัดหลวงพ่อโตครับไปกราบหลวงพ่อโตครับเพื่อน ยังล่องไม้มาในน้ำอยู่นะ ไปครับเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันดีกว่าครับเพื่อนๆน้ำมันเยอะมันลงมิดเหรอเนี่ย
ผมว่าไม่ลงเลย
แล้วมันจะกลางยังไงมันมีนี่ด้วยผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยแบบเนี้ย
ผมก็งงเหมือนกันเขาสั่งมาจากไอ้นั่นดูใน YouTube มา
นี่เพื่อนๆแหรุ่นใหม่
<laughs>
นะครับผมว่าไม่เคยเห็นหรอกครับเคยเห็นแต่ที่
เอามาลองครับเอามาลอง ครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วมันบานไหมพี่
มันบานนิดเดียวพี่ไม่เยอะประมาณ บาน
ไปก่อนครับ ไปครับเพื่อนเราเข้าไปกราบพระกันครับอันนี้น่าจะเหมือนเคลียร์ที่ครับ เหมือนจะทำสะพานข้ามคลองใหม่อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย มาเคลียร์เสาไอ้นี่ออกนะครับ ลืมเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูโบสถ์นะครับ นี่นะครับอันนี้โบสถ์ใหม่วัดหัวบือนะครับที่อาจารย์กำลังสร้างนะครับถ้าท่านใดศรัทธาอยาก ร่วมสร้างโบสถ์นะครับกับ ท่านอาจารย์วัดหัวบือนะครับก็นี่นะครับโบสถ์ท่านสร้างจริงนะท่านกำลังสร้างนะครับมาทำบุญได้ที่วัดเลยนะครับ นี่นะครับโบสถ์ใหม่อาจารย์นะครับ นี่นะครับนี่นะครับใครอยากสร้างโบสถ์ก็มาร่วมกันทำบุญได้นะครับวัดหัวบือนะครับมาช่วยอาจารย์ทำโบสถ์กันนะครับ อาจารย์นะครับนี่ครับเจ้าวาดวัดหัวบือครับผม จารย์ละครับผมจารย์ผมนะครับ สาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะทุกๆคนทุกท่านนะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านครับผม
มาเลี้ยงวัวได้ค่ะ20 บาทค่ะ
เวลานั่นเขาล่อไว้เดี๋ยวเขาเศษอาหารไปลง นี่ครับจะให้ดูไอ้หน้าตายคางดำที่ว่านี่ครับนี่มันเหมือนปลาหมอเนี่ยมันเหมือนปลานิลเนี่ยแหละแต่มันมีไอ้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาเรียกมันไอ้ข้างมันจะสีดำๆ ไอ้ที่เขาเรียกคางดำว่าเนี่ยมันมาจากเนี่ยแหละตรงนี้มันนะครับเพื่อน เนี่ยนี่แหละ alien species นะครับเนี่ย
โอ้แม่งดูดิเขาผ่าท้องออกแล้วปล่อยมันว่ายน้ำไปเฉย
แล้วทางบ้านเรามันเขาทำกุ้งอะดิ มันกินกุ้งอะดิ
ช้างนี่ลงไม่ถึง 10 รอบอะเต็มเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูนาเขาหว่าน
ใกล้สะพานแต่มันไม่มีที่ยืน
นี่เดี๋ยวดูนาเขาหว่านแหนี่นะแหเขาเรียกแหอะไรไม่รู้
หวานไม่เป็นหรอกนั่นน่ะ
มันไปเป็นกลุ่มมันไม่เหมือนแหบ้านเรานั้นเพื่อน นะ เมื่อกี้เห็นนาเขาหว่านมันบานอยู่แต่มันบานไม่เยอะดูมันจะยุ่งกว่าแหบ้านเราด้วยนะ
ยุ่งแน่นอน
นู่นอันนั้นแหบ้านเรานะกำลังลากขึ้นมานะครับนั่น นะ แถวนี้น่าจะเศษไม้เศษอะไรเยอะหน่อย บ้านผมยังมีเรือวิ่งนะครับยังมีเรือวิ่งยังมีเรือแข่งนะครับเพื่อน เดี๋ยวนี้มาดูแหบ้านเราดีกว่าแหไทย นะครับบานๆ เป็นไงครับ เป็นไงครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกันดิ้นไม่ดิ้น เอาแล้วนะ ดิ้นไม่ดิ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดิ้นไหม ดิ้นไหม <laughs> บางคนจับเนี่ยรู้เลยนะ โอ้โห สงสัยจะฟาวเพื่อนมีแต่เศษ ไปดีกว่ากลับแล้วนะครับฝนลงแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวกล้องเกิ้งอะไรเสียหมดนะครับไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ